สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก เพื่อไทยซัดประยุทธ์ โยนบาปคนอื่นทุกเรื่อง เย้ยทำงานไม่สมศักดิ์ศรี สวนกระแสโพล เพื่อไทยซัดประยุทธ์ โยนบาปคนอื่นทุกเรื่อง เย้ยทำงานไม่สมศักดิ์ศรี สวนกระแสโพล ลั่น คนดีชอบแก้ไข แต่คนที่เอาแต่โทษคนอื่น จะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วอนนักการเมืองอย่าฉวยโอกาส ใช้โควิด สิบเก้า เล่นเกมการเมืองว่า ใจคอพลเอกประยุทธ์จะโยนบาปให้คนอื่นทุกเรื่องเลยหรือ นอกจากโทษรัฐบาลก่อน โทษข้าราชการ โทษประชาชน โทษสื่อมวลชน โทษนักการเมือง เคยคิดจะแอ่นอกขอโทษประชาชนอย่างจริงใจบ้างหรือไม่ จากปัญหาการแพร่ระบาดรอบแรก มาถึงระลอกใหม่ นอกจากการปั้นคำกลบเกลื่อนความผิดพลาด ที่รัฐบาลกาดตกเสียเอง มีการแก้ไขเชิงโครงสร้างอะไร ที่เป็นรูปธรรมหรือไม่ รัฐบาลล็อกดาวน์ผิดพลาด มาตรการแทบทุกอย่างล้มเหลว เยียวยายังล้มเหลว ในรัฐบาลบอกว่าโควิดกระจอก แต่รัฐบาลแพ้ทางโควิด แก้ปัญหาล่าช้า ตามแก้ไม่ทันปัญหาตลอดเวลาพลเอกประยุทธ์ทำงานไม่สมศักดิ์ศรี สวนทางกับโพลที่ยกย่องเกินจริง สวนทางกับการประเมินจากประชาชน คนดีชอบแก้ไข แต่คนเอาแต่โทษคนอื่นจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร กว่าจะรู้ว่าโควิดไม่กระจอก บางทีประชาชนอาจจะออกมาไล่จนอยู่ไม่ได้ นายอนุสรณ์กล่าว ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดล กรรณิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล นำเสนอผลสำรวจภาคสนามเรื่อง รัฐมนตรีเด่น ปี หกสาม กรณีศึกษาประชาชน ทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ โดยดำเนินโครงการทั้งการวิจัยเชิงปริมาณ Quantitative Research และการวิจัยเชิงคุณภาพ Qualitative Research จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหก ตัวอย่าง ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เมื่อถามถึงบุคคลในคณะรัฐมนตรีที่เด่น ทำงานเข้าตาประชาชน มีผลงานน่าพอใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พบว่าผู้ที่ได้รับเสียงสนับสนุนมากที่สุดจากประชาชน ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ได้แก่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เด่นด้านความเป็นผู้นำ แก้ปัญหาหนักๆของประเทศ เป็นคนดี ไม่มีเรื่องเสื่อมเสียทุจริตคอร์รัปชัน กล้าตัดสินใจ ทำบ้านเมืองเจริญ ถนนหนทางเกิดขึ้นจำนวนมาก รถไฟฟ้าหลายสาย แก้วิกฤตโควิดรอบแรก โครงการคนละครึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นต้น รองลงมาคือร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้า ได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เด่นด้านแก้ไขปัญหาโควิด บริหารจัดการทีมงานบุคลากรทางการแพทย์ ตามนโยบายที่หาเสียงไว้ เช่น ปลดล็อกกัญชา ผลักดันรักษาโรคมะเร็งได้ทุกโรงพยาบาล เพิ่มสิทธิ์รักษาทุกโรคแท้จริง กล้าคิดกล้าทำ กล้าพูด มีจิตใจดี ช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยผ่าตัดหัวใจ และอื่นๆเป็นต้น ถัดมาคือร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ได้แก่นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี อี เอส เด่นการพัฒนาระบบดิจิทัล แก้วิกฤตโควิด โครงการไทยชนะ คัดกรองเกาะติดสถานการณ์โควิด นโยบายประชาชนเข้าถึงระบบ ห้าจี แก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ พนันออนไลน์ จัดการขบวนการล่วงละเมิดสถาบันหลักของชาติ การควบรวมกิจการ บริการระบบสื่อสารของรัฐ สนับสนุนโครงการคนละครึ่ง โครงการนำสายไฟและสายสื่อสารลงใต้ดิน และอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดและมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ